ออกแล้ว,ว,วลอีกคนพวกนี้เออออกเลยเนี่ยคนมาเต็บมาเนี่ยโอ้ปละยุกยังไงเป็นสี่ดอนเนี่ยที่ถอดดูสิท่อคนถอดทอก่องคนออกมานะตรงงมมือมปิ้งโหดเกนินกูหาเคยเห็นคนปิ้งป่าไปเนี่แหละบ้านไดนี่มึงมาามาวางมาวังมาเอ้ยมึงจะไปโอ้อสบายดีทุกคนมื่อวานที่พาทุกคนมาเอาฟาเนาะมาทีมงานแมวพุง ซุมเซลแมวพงที่มาลงปลาไปเฮ็ดงานดองโอ้โหยังรอนะครับไปไปไปใส่ตัวนี้ให้มันเอาจากักกางถังแล้วมือเอาเลยเอาเว็ดเอาปลาปเฮ็งานดองคุอคนขุดหนองมัน น้องเพุ่นซี่ห้าน้องเดี๋ยวไปเอาไปเจอกันพุ่นพอเวลานั่ไปก่อนเดี๋ยวสิบุทันรถขอน่องแบบว่าต้องเครื่อง ไปแล้วงีดีโอ้โหลเนาะมองกปเลยละร่มมาจากคนมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเกคนเอาปลาลอยลอยลอยบิ้งบ้ได้ปลาไปมั้นี่พกแอบอกดังไฟแล้วเนาะเพราะว่าลวนองเขาบอกดังไฟแหละใกล้เริ เห็ดไก่อ้เผื่อเกินอ๋อน้องหันหมดแล้วโอ้ในผานห้าตตมในผานไหมใส่มงยีงได้ในผานผานเอโอ้นองก้าวชิไ,ได้ยังไงโอ้ยลงเเลยเนาะเฮ้ยใช่ เออโอเคไม่หาทางลงปลาปลาเนี้ยงๆใน,าน,านผาน่ะผานเออะไปพาเบนิ้งเงาๆเลยคลิปนี้ว่าเขาดังไฟไหมเอดีปว้เลมนีลงบ้าเดียว เนี่ยไปยังวะซิวซิว,ว <c oughs> ไม่หลึกงองเล็กมึงอะเลิกหัวเหรอโอ้แองแอร์ที่ราสอบกันว่านแหง <c oughs> นักว่านในตำนาน <c oughs> โอ้เล็กตะปูมาได้เซ็นชูอู้หนาวมาจับ ไม่เป็นเลขสามบเป็นเลขศูนย์ค่ะน้ำพากูเลยแม่แล้วลงน้ำกันหมหลงน้ำกันไหมได้แล้วมึงวันนนี่้เลยตูมเลยแล้วานนั้นบอกกระดังไฟ เอาเราไว้เอาเล็กสิบเอ็ดคอมมุนเป็นเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นเลขกสามเราบันทึกคอมมุนจะเป็นเล็กหนึ่งเห็นไหมตอนนี้กำลังกลางมองขั้นตอนกลางมองเงินเนียเงินเนี้นเมียนั่นฟูออกมาค่ะแง่ไอ้ขี้ออกเหรอขี้ฟูขึ้นมา

Nãy là con vắn hia mặc quá ở miền quá quá tương lai hưng ngang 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 ไอเถื่อ <motiv> ง <ators> <m> <wrap> เน้เกือบโเหงแล้วองเนะไล่เรื่อยๆได้เรื่อยๆมันสั่างมาจากหมื่นก่อนจีได้มาสองหมื่นอยู่วะเยอมึงปิ้งโหดเกินกูหาเคยเห็นคนปิ้งป่าไปเนี่แหละบ้านได้นี่มึงวังไว้วังไว้เอ้มึงกจะไปโอ้บ้าทุกทมึง เงาค้ามันก่อนเว้ยเผาตีนี่เอาไม่ใช่เต้นอีกโอ้ใส่ของมาให้เราหนินอนในของมาเนี่ยมนชิซุกเลยเดี่ยนี่นี่โอ้ซุกเลยดาาได้มันนี่แบบคล้ายๆว่าซินดาดนี่นะเป็นกินมันเป็นกินแล้วนี่ก็เป็นพลาตัวเออท่าน นลคือพวงเห็ดไหยูซผมเป็นตะกินมึงบ้าไหนังมาเนาะใสเลยนี่เยอเลยปลออกควันหมดลยนาน่าเป็นกินเลเาลองเบื้งมันสิเสียบวะเกิดังนอนนมีห้เกิดเัื่อง่วสซะปเฮ้ยหน้าหีมาจากไหนเนี่ย ไฟชื่อเลยเนาะข่าวใส่ตูดตูดจะสุขขาดนี่สุขเลยเนีมึงตัดต่อเลยโอ้โหไหนเห็นไหม๊ดันนำมาเลยโอ้โหทุกอย่างครับเจ้ากันี่มันโตขึ้นะสามโตสามโตนะไปไปไปเอาไปเอาเอาขึ้นตรงนี้ คนเอาดีเลยเอาดีเลยผมโอ้โหโดดเต็มเห่เลยงานเต็มอาบเลยแทงงาทนี่อาบเอาขึ้นมายป่าสองโด่ผมจะเอาโดดหดให้เฮ้ยร่อนเหยื่อเลยเยียวกันไม่เยียวกันมึงแห่ดุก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 ุแห่

นออกแล้วอีนันพวกนีเออออกได่ๆปรานเต็บอันเนี้ยโอ้ปลาดุกอย่างไงเป็นสี่ดอนเนี้ยทีปลาดุกพันโอ้เนาเอปลาดุกพันเนาะโอ้มันออกหินมันกี้วไดิวดำมันเออโอ้เกือบเอเอาจับกันนะ ก็อีดัมวหรอเกาะเงี้ยโอ้แกดีๆได้ไหมข้าคือเออปิ้งโอ้ขกาซือจะเอาไปปิ้งไหมสองตัวไหมอ๋อไปล็กน้อยเราเกือบเป็นหัวใช่ไหมได้ห้าสิบอูทห้าสิบเปอร์เซ็นต์ประดุก ปลากันเด้งลงปาการตัวนี้ปลาเค็งปลาเค็ง่ตนี่มามาพี่น้องพาเบิ้งปลาเค็งโอ้โหนี่คือบิ๊กเค็งนี่คือบิ๊กเค็งมีสองตัวปลาเอินมาอะไรปลาเอินว่าฟิตอันนี้ปลาเค็งเอินาอย่างไรฟิตเค็งฟิตเค็งบิ๊กเถอสองตัวนะ โซกดซ๊กสุดนะท่อคนท่อท่อว้อมคนเรามานะตรงงมกันได้ก็เชือกันแล้วเอาปลาเค็งไก้เอาว่าเกลือเอาเทเกลือกางเ่ยมันดีไหมไม่ต้องพูดเนยยู่ลดซิ่งผุ่นแมนเป็นรัดไหมไปจับกระดุกใหญ่สรงด้วยกอาจีบุปักบุ่ปปักปลาปลาเลี้ยงมันหู้ความนะนี่วิธีการจับกระดุ๊กเอาไหม เฮ้ยเอาขึ้นระยะอึกโอ้โหจับนิ่งๆก่อนด้วครับครับนิ่งๆกันนึงโอเคโอเคโอ้โหสวยงามใส่ป่าอย่างเบิ่์บ้าปลาคอนี่ปลดปลาคอกันอีกแค่ไหนใส่เบอร์รูปป่ามันหน้าแปลกๆกันนะโอ้ปลาคอก็มีแน่นอนนี่น้องสอไดด้ยบนี้เอาปลาให้พวกนี้ปลด ทำปลาตัวนี้ครับนี้ปุณม์แนะนำปลาตัวนี้กูดูบอล้างมือเลยเด้กโอ้โหเอันนี่นี่ปลานี่มันต้องเป็นสิตี้บอบอีปลาหรือว่าหัวมันต้องเป็นสิปะมันซนนั่นมันซนนั่นน่ะมึงถาไอ้มบอถึงถามเราบอไม่ต้องมีอะไรลังมันหัวมันซนตะฟังเนี่ยปลานี่แม่แน่ว่ะ ปลากระสบนี่คุณเอ๊ะบูมีปลาอย่างเป็นเฮ้จอบเบี้ยวอีกปลากรเป็นอันนี้ป้าป้าใช่เนี่ป้าป้ากระซุบเป็นอันนี้อันนั้นกระซุบอันนี้บูมแม่นปลาปลาตัวนี้มันเขามาปล่อยแล้วหัวมันซักลงหัวมันซักลงคิดตรงซักคิดบางหินตัวนี้เนาะสนคือโอ้ปลาตัวนี้คือมึงเลยเนาะใคยคือหมูจุกอ่างเลยบอว่าเฮ้ยครับมันว่าคือหมูจุกอ่าง เด็ดท้ายหัวไม่กูเด็ดเอาตัวนี้เลย <Hey. S 1> เปลาเหี้ยยเ,เป็นอน,นี้ไม่ดังกัน <Hey, S 1> ยูนี่เฮ้ยปลา <laughs> ไม่ให้ดังกันยูนี่จับจับเอาไฟมึง<ป>เป็นปลาจ้ำ